ในคลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นขึ้นดอกเบี้ยทบต้นแล้วนะคำว่าทบต้นคืออะไรดอกเบี้ยทบต้นคืออย่างนี้ค่ะ ก็คือเหมือนกับแบบเราฝากเงินไว้ก้อนหนึ่งใช่ปะเราฝากเงินไว้ก้อนหนึ่งนะ เสร็จปุ๊บฝากจนครบปีแล้วเนี่ยเราก็ได้ดอกเบี้ยออกมา ในระหว่างที่ฝากเราจะมีดอกเบี้ยใช่ปะ ดังนั้นแสดงว่าครบปีที่1เราก็จะได้เงินฝากของเราบวกกับดอกเบี้ย นะคะ ได้เงินฝากของเราบวกกับดอกเบี้ยนะ ออกมาเป็นเงินก้อนก้อนหนึ่ง พอขึ้นปีที่2ค่ะ ขึ้นปีที่2เราเอาเงินก้อนไหนไปฝากที่เวลาธนาคารคิด เราก็เอาเงินก้อนสี่เหลี่ยมเนี้ยก้อนสี่เหลี่ยมเนี้ยค่ะ ก็คือเงินทั้งเงินฝากแต่เริ่มต้นบวกกับดอกเบี้ยไปฝากนะ ฝากไปเรื่อยๆปุ๊บ ไปถึงจนครบปีที่2ดังนั้นมันก็คือเงินก้อนนี้บวกกับดอกเบี้ย เราก็จะได้เงินก้อนใหม่ออกมานึกออกไหมคะ ดังนั้นหมายความว่าดอกเบี้ยที่มันเกิดขึ้นเป็นดอกเบี้ยที่ไม่เท่ากัน เพราะอะไร เพราะเงินต้นของเราไม่เหมือนกัน เงินต้นของเราไม่เหมือนกัน เห็นปะ ดังนั้นเนี่ยคิดยังไงเราค่อยๆไปทีละตัวแล้วกันนะ เขาบอกงี้ค่ะ เขาบอกว่าสมมุติว่าครูไปฝากเงิน 20,000 ครูนะไปฝากเงิน 20,000 นะ ธนาคารเขาบอกว่าให้ดอกเบี้ย 2% ต่อปีเป็นระยะเวลา 3 ปี ถามว่าจะมีเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่ ครูคิดเป็นดอกเบี้ยแบบทบต้น ครูคิดดอกเบี้ยเป็นแบบเป็นแบบทบต้นนะ ลิ้นพันกัน ลิ้นพันกันดังนั้น ถ้าเราจะมองให้เห็นภาพง่ายๆ เราจะ ตีตารางดีกว่า ตีตาราง รับรองเห็นรูป เห็นภาพง่ายๆนะคะ เอาละปึ๊บ อันนี้คือเงินที่เราฝาก อันนี้ขอแบ่งออกเป็น3ปีใช่ไหม3ปีไม่มีความเท่ากันเลย โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้คือปีที่1ปีที่2ปีที่3อันนี้ก็คือเงินที่เรากำลังจะได้ เงินที่เรากำลังจะได้นะ เพิ่มอีกช่องหนึ่งดีไหม อันนี้คือเงินต้นที่เราจะได้นะ อันนี้คือเงินรวม โอเค ขอเพิ่มช่องอีก1ช่องนะจ๊ะ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ โอเค เอาล่ะ มาค่อยๆคิด เขาบอกว่าอะไร เรากำลังฝาก 20,000 ใช่ปะ ดังนั้นแสดงว่าเงินเริ่มต้นของเราคือ 20,000 เงินเริ่มต้นของเราคือ 20,000 นะ ดังนั้น 20,000 โอ้ ใช้ตรงนี้เป็นดอกเบี้ยดีกว่า ขอเขียนตรงนี้เป็นดอกเบี้ยดีกว่า ถามว่าในปีที่1 อันนี้คือครบปีอะค่ะ ครูจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ไปคิดนะ ปีที่1 ปี 1 ขอคิดที่ดอกเบี้ยก่อน ดอกเบี้ยเกิดจากอะไรจ๊ะ คิดแค่ดอกเบี้ยปีเดียวนะ ดังนั้นดอกเบี้ยเกิดจากเงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยถูกต้องปะไม่ต้องคูณเวลานะ เพราะว่าเราใช้แค่ปีเดียวทีเวลาของเราก็คือ 1 อยู่แล้ว ดังนั้นมันก็จะกลายเป็น 20,000 เงินต้นคือ 20,000 คูณอัตราดอกเบี้ย 2% ก็คือ2ส่วนร้อย ตัดทอนชืบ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 เหลือ 200 คูณ 2 กลายเป็น 400 บาท ดังนั้นหมายความว่าดอกเบี้ยของครูคือ 400 บาท ดอกเบี้ยนะคือ 400 ดังนั้นถ้าในเมื่อได้ดอกเบี้ย 400 หมายความว่าเงินรวมของครูจะกลายเป็น 20,000 กับอีก 400 บาท ถูกต้องไหมคะ อันนี้คือเงินรวม เงินรวมนะ กลายเป็น 20,000 กับอีก 400 บาท ได้แล้วนะ ดังนั้นครูก็เริ่มขึ้นปีที่ 2 ปี 2 ปีที่ 2 เหมือนเดิมหาดอกเบี้ยปีที่ 2 เพราะฉะนั้นเรากำลังจะหาดอกเบี้ยของปีที่ 2 มันไม่ใช่คงต้น ถ้าคงต้นดอกเบี้ยจะเท่ากันคือ 400 400 400 เท่ากันหมด แต่ถ้าเป็นทบต้นดอกเบี้ยจะเปลี่ยนนะคะ ดอกเบี้ยเปลี่ยนเพราะอะไร เพราะเงินต้นเราเปลี่ยน เราจะมีเงินในธนาคารอยู่ 20,000 กับอีก 400 บาท ดังนั้นค่ะ ดังนั้น ตัว I ของเราดอกเบี้ยเริ่มต้น P คูณ R ของเราจะกลายเป็น 20,000 กับอีก 400 บาท แบบนี้ เอาไปคูณกับอัตราดอกเบี้ยเดิมก็คือ 2% เอาล่ะ ตัดทอน ชืบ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 กลายเป็น 204 คูณ 2 กลายเป็น 408 เพราะนั้นแสดงว่าครูได้ดอกเบี้ยมา 408 บาท 408 บาท ลืมเขียนเงินต้นข้างบน เงินต้นของครูเปลี่ยนใหม่กลายเป็น 20,000 กับอีก 400 บาท โอเคไหมคะ ดังนั้นแสดงว่าเงินรวมของครูตอนนี้กลายเป็น 20,000 กับอีก 808 บาท ถูกไหม เอา 2 ตัวนี้บวกกัน 20,000 กับอีก 808 บาท โอเคนะ ต่อมาเงินต้นเป็นปีที่ 3 ครูก็ต้องกลายเป็น 20,000 กับอีก 808 บาท เนาะ เอาล่ะ ไปปีที่ 3 ปีที่ 3 ดอกเบี้ยของครูเป็นเท่าไหร่ เรากำลังคิดดอกเบี้ยนะ ดอกเบี้ยคือตัว I ถูกไหมคะ อ่ะ I เกิดจาก P คูณ RT อันนี้ไม่ต้องเขียนบ่อยก็ได้เนาะ อ่ะ เพราะนั้นกลายเป็น 20,808 บาท แล้วก็เอาไปคูณกับ2ส่วนร้อยนะคะ ขอทศนิยมสัก 2 ตำแหน่งนะ กลายเป็น 416.16 บาท เพราะฉะนั้นครูต้องได้ตรงนี้ออกมากลายเป็นอีก 416.16 บาท ดังนั้นถามว่าเงินรวมของครูตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ เงินรวมก้อนนี้ของครูจะเป็นเท่าไหร่ ก็เอา 2 ตัวนี้มาบวกกันถูกไหมคะ ก็จะกลายเป็นอยู่ที่ 224 บาท 16 สตางค์นั่นเอง จบ โอ้โห กว่าเราจะได้ดอกเบี้ยทบต้นมันไม่ธรรมดาเลยเนาะ มันต้องไปคิดตั้งปี 1 ปี 2 ปี 3 ถูกไหมคะ คิดเยอะเลย ดังนั้นค่ะ เรามีวิธีการคิดที่เร็ว เร็วกว่านั้น นั่นคือเราใช้สูตรของเรา นะ ใช้สูตรของเรานะคะ ก็คือ A เท่ากับ P คูณ 1 บวก I ยกกำลัง n คราวที่แล้วเป็นอะไร ทบต้น A เท่ากับ P คูณ 1 บวก RT ใช่ปะ R คืออัตราดอกเบี้ย T คือระยะเวลาใช่ไหมคะ ตัว I กับตัว T ตัว I กับตัว R มันเหมือนกันเลย I ก็อัตราดอกเบี้ยเหมือนกัน R ก็อัตราดอกเบี้ยเหมือนกัน ดังนั้น R กับ I คือมันเหมือนกัน ส่วนตัว N ค่ะ N กับ T ก็คือเหมือนกัน เราจะใช้เป็นจำนวนปีหรือจำนวนงวดก็ได้นะคะ หรือจำนวนที่เราผ่อนชำระอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้ตัว n เนี่ย ข้อนี้ตัว n มันอาจจะเปลี่ยนไปนะ แล้วเราจะไปดูว่าแต่ละโจทย์ตัว n มันจะเป็นอย่างไร มันจะใช้ยังไง แต่ตัว i เป็นอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันกับตัว r นะคะอ่ะเรามาลองดูจากโจทย์ข้อเดิม จากโจทย์ข้อเดิมเลยฝากเงิน 20,000 ดอกเบี้ย 2%เป็นระยะเวลา 3 ปี แต่เราจะเปลี่ยนมาใช้ในลักษณะของใช้สูตร เอาล่ะ ใช้ยังไง ฝากเงิน 20,000 แสดงว่า P ของเราอะค่ะเป็น 20,000 นะ อัตราดอกเบี้ย 2%ดังนั้น 2% ก็คือ I ก็คือ 2% คือ2ส่วนร้อยนะ2ส่วนร้อยเป็นระยะเวลา 3 ปี เพราะนั้นเป็นปี n ของเราเป็น 3 เพราะทำไมถึงเป็น 3 ได้ เพราะฝาก 3 ปีเราใช้อัตราดอกเบี้ยต่อปีพอดีค่ะ ก็เลยใช้ 3 ปีได้เลย เขาอยากรู้ว่าเงินรวมเท่าไหร่ นั่นคือหาว่า A เป็นเท่าไหร่ โอเค จากสูตรค่ะ A เท่ากับ P คูณ 1 บวก I ยกกำลัง n ค่อยๆแทนค่านะ A ก็จะกลายเป็นกำลังจะหา <laughs> P คือ 20,000 P คือ 20,000 นะคะ คูณ 1 บวก I ทีนี้ไอ้0ไอ้2ส่วนร้อยอ่ะ2ส่วนร้อยอ่ะ ส่วนร้อยคือ0 2ตัวใช่ปะข้างหลังคือจุดทศนิยมนี้ใช่ไหมคะ ปึ๊บปึ๊บครูเขียนเผื่อ ถอยหลังไปเดินหน้าไป2ตำแหน่งนับ1นับ2เพราะเราหารไงเลยต้องเดินหน้า กลายเป็น 0.02 ดังนั้นครูอาจจะแปลงร่างหน่อยนะคะ กลายเป็น 0.02 หรือถ้าหนูไม่ถนัดหนูก็ใส่2ส่วนร้อยแบบนี้ก็ได้ ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นค่ะครูขอใส่เป็น 0.02 แล้วก็คูณ 3 พอดีประหยัดเป็นไม่ใช่ 2 0.02 คือ i ยกกำลัง n คือ 3 แบบนี้นะ มันก็เลยกลายเป็น 20,000 คูณ 1.02 ยกกำลัง 3 คูณยังไงเวลาคูณ วิธีการคูณค่ะ หนูกดเครื่องคิดเลขใช่ไหม หนูก็จะกลายเป็นต้องกดตัวนี้ก่อน ห้ามเอา 20,000 คูณนี่ แล้วค่อยไปยกกำลัง 3 ไม่ใช่นะ การยกกำลัง 3 คือ 1.02 ต้องกดยกกำลัง 3 ก่อน หนูกดเลยค่ะ 1.02 คูณกัน 3 ตัว 1.02 คูณ 1.02 คูณ 1.02 พอคูณเสร็จปุ๊บตามด้วยคูณด้วย 20,000 ค่ะ คูณเสร็จปุ๊บนะ คูณด้วย 20,000 นะคะ ดังนั้นคำตอบออกมาจะอยู่ที่ 21224.16 บาทนั่นเอง เท่ากันกับข้อเมื่อกี้เลยนะ เท่ากันกับวิธีที่เราหานี่เลย 21224.16 เห็นไหม ได้นะ อ่ะ ลองดูอีกสักหนึ่งข้อ อ่ะ มีเงินฝากอยู่ 50,000 ดอกเบี้ย 1.5% ต่อปี ฝาก 4 ปี มีเงินเท่าไหร่ เหมือนเดิมเลย เงินฝากคือ P ใช่ป่ะ ดอกเบี้ยคือ I ฝากคือ N นะคะ เอาล่ะ A เท่ากับ P คูณ 1 บวก I ยกกำลัง N หรือถ้าใครไม่ชิน I ก็ใช้ตัว R ก็ได้นะ ไม่ว่ากันนะคะ A คูณ เท่ากับ P คือ 50,000 50,000 คูณ 1 บวก I 1.5% ต่อปี 1.5 ขอดูนะ 1.5% คือ 1.5 ส่วนร้อย เติม 0 ไปข้างหน้า ส่วนร้อยคือเลื่อน 0 2 ตำแหน่งไปข้างหน้า 1 2 ใส่จุด 0.015 เพราะนั้นกลายเป็น 0.015 แล้วก็ยกกำลัง n คือ 4 หนูจับบวกกันก่อนนะคะ จับบวกกันนะ กลายเป็น 50,000 คูณ 1.015 ยกกำลัง 4 อย่าลืมนะคะ กดเครื่องคิดเลขนะ 1.015 คูณ 1.015 คูณ 1.015 คูณ 1.015 แล้วคูณ 50,000 ในเครื่องคิดเลขคนบางคนนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะมีตัวยกกำลัง หนูสามารถกดได้เลย 1.015 ยกกำลัง 4 ได้เท่าไหร่ปุ๊บ ค่อยไปคูณ 50,000 โอเค ดังนั้นค่ะ คำตอบออกมาก็จะอยู่ที่ 53,068.18 นั่นเอง หนูลองพยายามฝึกลองกดเครื่องคิดเลขดูนะคะ ว่าอย่างไรได้บ้าง เอาล่ะ ขออีกสัก2ข้อแล้วกันนะ จากในคลิปนี้นะคะ เขาบอกงี้ค่ะ เขาบอกว่าฝากเงินกับธนาคาร ธนาคารให้ดอกเบี้ย 1.5% ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น เมื่อสิ้นปีที่2 ก็คือใช้ระยะเวลาใน2ปีเนาะ ได้รับเงินจากธนาคารเท่านี้ค่ะ 100,000 กว่าบาท ถามว่าอยากทราบว่าเงินต้นที่ฝากไปเป็นเงินเท่าไหร่ อ่ะ โจทย์อยากได้เงินต้น แสดงว่าอยากได้ตัว P ว่าเป็นเท่าไหร่เนาะ เอาล่ะ โจทย์ให้อะไรมาบ้าง ดอกเบี้ยค่ะ ก็คือตัว I 1.5% ต่อปีก็เป็น 1.5 ส่วนร้อย 1.5% ส่วนร้อยนะคะ ครูขอเติม0ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปก่อน 0 2 ตัวนับ 1 2 ใส่จุด โอเคไหม กลายเป็น 0.015 เพราะนั้นกลายเป็น 0.015 โอเคนะ ต่อไปเมื่อสิ้นปีที่2 ก็คือ n เท่ากับ 2 โอเคนะ ได้รับเงินจากธนาคารนั่นคือ A ค่ะ เงินทั้งหมดนั่นคือ A นี่ A โอเคนะ A นะ ดังนั้นค่ะ ได้ละ ตามสูตรมาเลย A เท่ากับ P คูณ 1 บวก I ยกกำลัง n นะคะ เพราะฉะนั้น A ของครูก็จะกลายเป็น 103 022.5 P ค้างไว้นะคะ 1 บวก I คือ 0.015 ยกกำลัง n คือ 2 เห็นไหม ดังนั้นค่ะก็จะกลายเป็น P คูณ 1.015 ยกกำลัง 2 นักเรียนทันไหมคะ พยายามดูไปพร้อมกันนะ อ่ะ ตรงนี้จับบวกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ตอนนี้นะครูต้องการตัว P ค่ะ ต้องการเงินต้น แสดงว่าสิ่งที่เกะกะอยู่นั่นคือตัวไหน ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะ มันติดอยู่คือการคูณใช่ไหมคะ ย้ายข้างเปลี่ยนเป็นหาร โอเคนะ คูณอยู่ย้ายข้างเปลี่ยนเป็นหารนะคะ เพราะนั้นก็จะกลายเป็น 103 022.5 หารด้วย 1.015 ยกกำลัง 2 นะคะ เท่ากับตัว P ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะ เราลองดูว่าเรากดเครื่องคิดเลขได้อย่างไรบ้างนะคะคำตอบออกมาก็จะอยู่ที่ 100,000 บาท ประมาณ 100,000 บาทนั่นเอง โอเคนะ ลองดูนะคะ เอาล่ะ ถ้าสมมุติว่าเรากดได้แล้วเนี่ย มันก็จะได้คำตอบแล้ว ไม่มีปัญหาแล้วนะคะ ลองหาวิธีการดูว่าเราสามารถทำไงได้บ้าง ครูขอมาข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนี่อ่านดีๆเด้อ อ่านดีๆนะคะ เขาบอกว่าฝากเงิน 200,000 ค่ะ ฝากเงิน 200,000 P เท่ากับ 200,000 ลงทุนไป 5 ปี ลงทุนไป 5 ปีนะคะ ธนาคารให้ดอกเบี้ย 4.5% อ่ะ I เป็น 4.5% ก็คือ 4.5 เนาะ อ่ะ ขอแป๊บนึงนะคะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ 0 2 ตัวนับ 1 2 ใส่จุด 0.045 0.045 อ่ะ อันนี้คือต่อปีนะ เขาบอกงี้ค่ะว่า โดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น ทุกๆ 3 เดือน โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกๆ 3 เดือน หมายความว่าอะไร หมายความว่า 1 ปีเนี่ยมี 12 เดือน 1 ปีมี 12 เดือนปุ๊บ ครบ 3 เดือนปุ๊บ ตัดยอดคิดดอกเบี้ยให้ 1 ก้อน ปึ๊บไปอีก 4 5 6 ครบอีก 3 เดือนคิดดอกเบี้ยให้อีก 1 ก้อน ทันไหม 7 8 9 คิดดอกเบี้ยอีก 1 ก้อน 10 11 12 เพราะนั้นคิดดอกเบี้ยอีก 1 ก้อน หมายความว่า 1 ปีมี 12 เดือน คิดทุกๆ 3 เดือน คือ 3 เดือนครั้ง 3 เดือนครั้ง แสดงว่าเราจ่ายดอกเบี้ยทั้งหมด 4 รอบ ถูกต้องไหม จ่ายดอกเบี้ยทั้งหมด 4 รอบ แต่ปีหนึ่งอะค่ะ ปีหนึ่งเนี่ย เราได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.5% ต่อปี นะ 4.5% ต่อปีนะ แต่ว่าเวลาเขาจ่ายทุกๆ 3 เดือน ไม่ใช่ว่า เฮ้ย เดือนฝากมีมกรากุมภามีนา พอถึงมีนาปุ๊บ ได้ดอกเบี้ยใหม่คือ 4.5 ไม่ใช่นะ 4.5 มันเป็นต่อปี หนูจะต้องเอา 4.5 เนี้ยค่ะ มาแบ่งให้ครบนะคะ ดังนั้นแบ่งยังไง อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยเราจึงต้องเปลี่ยนไป ดอกเบี้ยที่เราจะเอามาคำนวณตัว I ของเราจะเปลี่ยนไปนะ ดอกเบี้ยเราต้องคิดอย่างนี้ค่ะว่าทุกๆ 3 เดือน ทุกๆ 3 เดือน เพราะโจทย์บอกว่าคิดดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนใช่ไหม ดอกเบี้ยที่เราจะได้ เราจะเปลี่ยนใหม่ละ ปกติดอกเบี้ยคือ 1 ปีก็คือ 4.5 ถูกไหมคะ 4.5 นะ ทุกๆ 3 เดือน เพราะฉะนั้น 12 ปีหนึ่งคือ 12 เดือน เพราะฉะนั้น 12 เดือนจ่าย เขาบอกว่า 3 เดือนจ่ายที 3 เดือนจ่ายที 3 เดือนจ่ายที แสดงว่าจ่ายทั้งหมด 4 รอบ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 4.5 หารด้วย 4 ดังนั้นเราจะได้ 1 รอบว่า 1 รอบเนี่ยคือ 3 เดือนเนี่ย ครบ 3 เดือนปุ๊บจ่ายเนี่ย คือจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง หนูก็เอาเลยค่ะ 4.5 4.5 นะคะ หาร 4 หรือเราจะเปลี่ยน 4.5% ขออนุญาตเปลี่ยน 4.5% นะ เพราะเปอร์เซ็นต์มันคือ 100 ใช่ปะ 4.5 ค่ะ 4.5 ส่วน 100 ดังนั้นได้เป็น 0.045 ถูกไหม ดังนั้นตรงนี้ขอเปลี่ยนเลย 0.045 แล้วเราก็ไปหาร 4 คำตอบจะเป็น 0.01125 นั่นเอง เอามาหมดนะ เอามาหมดนะ ดังนั้นหมายความว่า 3 เดือนเราจะจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.01125 พออีก 3 เดือนก็จะได้ดอกเบี้ยแบบนี้ไปเรื่อยๆ อ่ะ ทีนี้เราจ่ายดอกเบี้ยยังไง ลงทุนไป 5 ปี คำว่า 5 ปีเนี่ย เราจะใช้ว่า จากสูตร ขอไปดูสูตรก่อนนะ A เท่ากับ P คูณ 1 บวก I ยกกำลัง N เขาอยากรู้ว่าเราได้เงินเท่าไหร่ใช่ป่ะ P เนี่ยคือ 200,000 แล้ว เพราะโจทย์มัน 200,000 อ่ะ P คือ 200,000 I อ่ะ 1 บวก I I ตอนนี้ไม่ใช่ 4.5% ต่อปีละ มันเป็น 0.01125 แล้วนะคะ แต่ทีนี้ตัว n เนี่ยเขาบอกว่าลงทุนไป 5 ปี หมายความว่า n เนี่ยเป็น 5 ใช่ไหม n คือจำนวนงวดค่ะ n คือจำนวนงวดทั้งหมด หรือจำนวนที่เขาจ่ายดอกเบี้ยให้เรา ดังนั้นเป็น 5 ไม่ได้ เหตุผลที่เป็น 5 ไม่ได้เพราะว่าอะไร 3 เดือนจ่ายทีไง 3 เดือนจ่ายที 3 เดือนจ่ายที ดังนั้นเป็น 5 ไม่ได้ หมายความว่าตัว n ของเรามี 5 ปีก็จริง แต่ใน 5 ปีของเราเนี้ยมันคืออะไร 12 12 ปีจ่ายกี่รอบ ไม่ใช่ 12 ปี 12 เดือนนะคะ ก็คือ 1 ปีจ่าย 4 รอบ นึกออกปะดังนั้นก็จะกลายเป็นว่า 1 ปีจ่าย 4 รอบ 2 ปีก็จ่าย 8 รอบ 3 ปีก็จ่าย 12 รอบ 4 ปีจ่าย 16 รอบ 5 ปีก็จ่าย 20 รอบ มันคือ 4 คูณ 5 ได้ 20 นึกออกไหมคะ 5 ปี แต่ละปีคือจ่ายทุกๆ 3 เดือน คือจ่ายทั้งหมด 4 รอบ ก็คือคูณ 4 เข้าไป ดังนั้น n ของเราก็จะกลายเป็นยกกำลัง 20 นั่นเอง โอ้โห ตัวเลขเยอะมากนะคะ ลอง อันนี้ต้องใช้เครื่องคิดเลขลักษณะของวิทยาศาสตร์หน่อยเนาะนะ หนูจะสามารถคิดเลขได้ค่อนข้างที่จะตรงนะคะ เอาล่ะ หนูก็คือจับอันนี้บวกกันได้เท่าไหร่ปุ๊บยกกำลัง 20 แล้วก็เอาไปคูณกับ 200,000 ดังนั้นคำตอบของเราค่ะจะอยู่ที่ 200,000 เอาผิด 250,150.1 สตางค์ เอ้ย 1 บาทนะคะ จุด1 บาท โอเคนะ อยู่ประมาณนี้ น่าจะไหวนะ น่าจะพอได้นะคะข้อนี้ค่อนข้างต้องค่อยๆดูว่าเขาแบบคิดดอกเบี้ยแบบไหน ถ้าหากครูเปลี่ยนค่ะ ครูบอกว่าคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกๆ 6 เดือน หมายความว่า 6 เดือนคิดที 6 เดือนคิดทีใช่ปะถ้าเป็น 6 เดือนหมายความว่าปีหนึ่งเราจ่าย 2 รอบ ถูกไหม ปีหนึ่งคือ 12 เดือน เพราะนั้น 6 เดือนจ่ายทีก็คือได้ 2 รอบ เพราะฉะนั้นตัว n ของเราก็จะกลายเป็น5คูณ2เท่ากับ 10 ครั้ง แต่ถ้าสมมติเขาบอกจ่ายทุกๆ 4 เดือน 4 เดือนหมายความว่าไง 4 เดือนหมายความว่าอะไรคะ 12 10 ปีหนึ่งคือ 12 เดือน เพราะนั้น 4 เดือนครั้ง 4 เดือนครั้ง 4 เดือนครั้ง เพราะนั้นจ่ายทั้งหมด 3 รอบคือใน 1 ปี เพราะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น n เท่ากับ5คูณ3เป็น 15 โอเคนะ อัตราดอกเบี้ยก็เปลี่ยนตามนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเป็น 6 เดือน จ่าย 2 รอบ จ่าย 2 รอบ ดังนั้นอัตราดอกเบี้ยต้องแบ่งครึ่งคือการหาร 2 ถ้าจ่ายทุกๆ 4 เดือน แสดงว่าจ่ายทั้งหมด 3 รอบใน 1 ปี 1 ปีตรงนี้ก็จะหาร 3 โอเคนะ ตามนี้นะคะ ค่อยๆลองดูนะ เดี๋ยวในเรื่องต่อไปจะเป็นในเรื่องของมูลค่าเงินและค่ารายงวด ก็จะจบในเรื่องของดอกเบี้ยของเราแล้วนะคะ โอเค ในคลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ